สวัสดีครับพี่น้องผมจะพามาชมรถมือสองนะครับที่เต็นท์รถนะครับผม ไปกันเลยครับผม มาครับคันแรกนะครับ ไททันพัทนะครับปี สองพันสิบเจ็ด ครับผม เครื่อง สองพันสี่ ครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับผม คันต่อมานะครับวีโก้สมาร์ทแคปนะครับปี ศูนย์เก้า นะครับ เครื่อง สองพันห้า ครับ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ คันต่อมาครับวีโก้ครับ ปี สองพันเจ็ด นะครับ เครื่อง สองพันห้า ครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับ คันต่อมานะครับวีโก้แชมป์นะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับ เครื่อง สองพันห้า นะครับ คันนี้ต่อมานะครับไททันพัทนะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด ครับ เครื่อง สองพันห้า นะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับผม มาครับต่อด้วยรถเก๋งนะครับ คันนี้นะครับนิสสันมาร์คนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เครื่อง พันสอง นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับผม ต่อมาครับซูซูกิเซเลริโอนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม เครื่อง หนึ่งพัน ครับ ราคา สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับ รถใหม่ครับคันนี้ คันนี้ครับต่อมาครับ โตโยต้า วีออส ครับ โตโยต้า วีออส นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ แล้วก็ต่อมาครับนิสสันอเมร่าครับ ปี สองพันสิบสี่ ครับผม เครื่อง หนึ่งพันสอง นะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น บาทครับผม ต่อมาครับ Ford Ranger นะครับ ปี สองพันสิบ นะครับผม ราคาอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ เครื่อง สองพันห้า นะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ